ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับ วันนี้ผมก็มีเพจเติมเกมมาแนะนำครับ นั่นก็คือ CozerShop เพจรับเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองถึง 20%ราคาถูกกว่าเติมเอง การันตีไม่ refund ชัวร์ๆถูกดี เติมง่าย ว่องไว ปลอดภัยแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้ description ที่ผมได้ใส่ไว้เลยนะครับ หรือว่าจะ add ไลน์ไปตามรูปภาพนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใคร add เฟซไปเนี่ยก็จะมีรูปตามนี้เลยครับ อย่าลืมนะครับ CozerShop กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับชาว Genshin Impact ที่เดินทางผ่านไปผ่านมากันทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยเข้าสู่ Channel Sketcho กับผม อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยทุกคนก็อยู่ในรายการ Character Story โดยประวัติตัวละครวันนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ น้องยูล่าของเรานั่นเอง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเชิญเพื่อนๆรับชมได้เลยครับ ยูล่านั้นเธอมีฉายาว่าอัศวิน Spindrift ตัวเธอเองนั้นไม่ได้มีเพียงแค่ฝีมือในการใช้ดาบที่ยอดเยี่ยมเพียงเท่านั้น แต่เธอยังเก่งในเรื่องกลยุทธ์และก็ความกล้าหาญ ผู้บัญชาการวอลก้าเคยให้การประเมินเธอไว้สูงมาก โดยเขาเรียกเธอว่าเป็นนักสู้ที่ยอดเยี่ยม ความสามารถของตัวเธอนั้นสามารถเทียบเคียงได้กับอัศวินแดนดีไลออนหรือรองหัวหน้าจีนของเราได้เลยนะครับ การที่มีอัศวินที่ยอดเยี่ยมทั้งสองคนร่วมกันปกป้องเมืองมอนสตัดนั้นมันเป็นเรื่องที่น่ายินดี แต่อย่างไรก็ตามยูล่าและจีนนั้นก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ยูล่านั้นเป็นทายาทคนสุดท้ายของตระกูลรอเรน ซึ่งตระกูลขุนนางโบราณนี้เนี่ยเคยเป็นชนชั้นสูง สายเลือดที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเธอนั้น มันเหมือนกับกลุ่มคนเลวที่เคยกักขังมอนสตัดเอาไว้ในเงามืด เนื่องจากภูมิหลังของตระกูล ชื่อเสียงของยูล่าในเมืองมอนสตัดจึงย่ำแย่อย่างมาก ตระกูลรอเรนนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความโง่เขลาและการกดขี่ข่มเหงในเมืองมอนสตัดยุคเก่า ซึ่งความทุกข์ทรมานทางจิตใจในอดีตเหล่านั้นของผู้คนเนี่ยก็ได้ส่งต่อกันมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน ดังนั้นเมื่อเหล่าชาวเมืองในเมืองมอนสตัดได้พบเห็นคนในตระกูลรอเรนอย่างน้องยูล่าของเราปรากฏตัวขึ้นในเมือง มันก็เปรียบเสมือนเป็นการเปิดบาดแผลเก่าในอดีตนั่นเองครับ ผู้คนเนี่ยต่างเกลียดชนชั้นสูง ดังนั้นพวกเขาจึงแสดงท่าทีแล้วก็ปฏิบัติต่อยูล่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่อย่างไรก็ตามยูล่าก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะเข้าร่วมกับกองอัศวินฟาโวนิอัสอย่างเด็ดเดี่ยว จนเธอนั้นได้เลื่อนขั้นถึงตำแหน่งหัวหน้าหน่วย เมื่อตัวเธอนั้นต้องเผชิญหน้ากับเรื่องราวที่ไม่ดีต่างๆ นานา ที่ชาวเมืองนั้นปฏิบัติกับเธอ เธอมักจะตอบโต้การกระทำเหล่านั้น และพูดออกไปว่าฉันจะจดจำเรื่องเหล่านี้ไว้ เพื่อเป็นการแก้แค้นในอนาคต ผู้คนนั้นต่างหวาดกลัวกับคำพูดที่ตรงไปตรงมาของยูล่าจนครั้งหนึ่งเคยมีชาวเมืองที่คิดว่ายูล่านั้นเป็นสายลับภายในกองอัศวิน รักษาการหัวหน้าจีนแห่งกองอัศวินฟาวนิอัสนั้น กลับมองเรื่องนี้ในแง่มุมที่ต่างกันออกไปอย่างมาก หากหัวหน้าจีนพูดถึงยูล่าแล้วก็ท่าทีของเธอจะดูเป็นมิตรอย่างมาก ข่าวลือนั่นน่ะมันไม่เป็นความจริงหรอกนะ ชาวเมืองก็แค่ยังไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของยูล่าเพียงเท่านั้นเอง ยูล่านั้นเธอไม่ได้เป็นเพียงทายาทตระกูลรอเรนที่แสนชั่วร้ายเท่านั้น แต่เธอยังเป็นหนึ่งในนักดาบที่มีฝีมือมากที่สุดในเมืองมอนสตัดด้วยสายเลือดแห่งชนชั้นสูงและศิลปะการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมสองสิ่งนั้นได้รวมเข้ากันจนกลายมาเป็นตัวตนของยูล่าเพลงดาบของเธอนั้นกล่าวกันว่าหากเธอจู่โจมศัตรูแล้วก็ศัตรูจะไม่รู้ว่าเธอนั้นจะจู่โจมมาเมื่อไหร่และศัตรูก็จะไม่สามารถคาดเดาการเคลื่อนไหวของเธอได้สำหรับชาวเมืองมอนสตัดแล้วหัวหน้าหน่วยสอดแนมยูล่าผู้นี้เป็นเหมือนกับคลื่นท่ามกลางพายุที่ไม่อาจคาดเดาได้ด้วยเหตุนี้ยูล่าจึงต้องทำตัวหยิ่งยโสและเย็นชาอยู่เสมอถ้าเกิดมีใคร กล้ามาสงสัยแล้วก็ถามเธอหรือมาคุกคามเธอแล้วก็เธอก็จะพูดว่ากล้ามากเลยนะความแค้นนี้น่ะฉันจะจดจำเอาไว้ตัวของยูล่านั้นเธอต้องรับมือกับความเกลียดชังของคนในเมืองอยู่ตลอดดังนั้นเธอจึงเลือกที่จะดำเนินงานภารกิจอยู่ภายนอกเมืองตลอดทั้งปีบางครั้งเธอก็จะถือดาบเล่มใหญ่แล้ววิ่งไปที่ศูนย์บัญชาการของกองอัศวินฟาวนิอัสมันจึงถือว่าเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจอย่างมากสำหรับทหารที่เข้ามาประจำการใหม่พวกเขานั้นเห็นยูล่าถือดาบใหญ่วิ่งเข้าไปในกองอัศวินพวกเขาก็กังวลจนทำอะไรไม่ถูกแต่เขาก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปขวางทางของยูล่าได้ทำได้เพียงแค่มองดูเธอวิ่งตรงไปที่ห้องทำงานของหัวหน้าจีนแต่ที่แปลกก็คือหลายชั่วโมงต่อมาก็ยังไม่มีเสียงการต่อสู้ดังออกมาจากในห้องทำงานด้วยความกังวลทหารยามจึงถามหัวหน้ากองทหารม้าอย่างเคย่าและบรรณาธิการห้องสมุดอย่างลิซ่าที่เดินทางผ่านมาพอดีหัวหน้าสอดแนมคนนั้นน่ะกลับมาอีกแล้วงั้นเหรออะไรนะวันนี้เธอถือดาบใหญ่วิ่งไปหาหัวหน้าจีนงั้นเหรอดูเหมือนว่าเธอจะอารมณ์ฉุนเฉียวด้วยสินะแย่แล้วล่ะถ้าอย่างนั้นฉันคงต้องรีบไปแล้วล่ะนะช่วงเวลาแห่งการดื่มชาทั้งทีแบบนี้น่ะมันจะขาดฉันไปได้ยังไงกันล่ะพอลิซ่าพูดจบก็รีบเดินไปที่ห้องทำงานเคยะจึงดึงตัวทหารยามทั้งสองออกไปข้างนอกพร้อมกับอธิบายด้วยรอยยิ้มว่าหัวหน้าจีนน่ะนะมีสายตาที่เฉียบแหลมเรื่องนี้น่ะพวกนายรู้ใช่ไหมล่ะสำหรับกองอัศวินฟาวนิอัสแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความสามารถไม่ใช่ภูมิหลังของคนคนนั้นเลยก็เพราะแบบนั้นแหละนะยูล่าน่ะเธอจึงเลยหาวิธีการเรียนรู้ที่จะปะดาบกับหัวหน้าจีนน่ะนี่น่ะมันไม่ใช่เป็นเพียงแค่การปกป้องศักดิ์ศรีของอัศวินเท่านั้นนะแต่มันยังเป็นการต่อสู้ของความขับข้องใจในอดีตยังไงล่ะฉลาดมากเลยใช่ไหมล่ะอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองสินะครับดื่มชานี่เองอ่ะการดื่มชาเนี่ยมันมีความหมายว่าการแลกเปลี่ยนความรู้กันนี่เองสินะเรื่องราวเหล่านี้ดำเนินไปแทบทุกเดือนแต่ว่าแล้วทำไมการยุติความคับแค้นใจและการแลกเปลี่ยนความรู้เรื่องดาบเนี่ยมันถึงไม่มีเสียงการต่อสู้ดังออกมาจากในห้องเลยล่ะในความเป็นจริงแล้วยูล่าดูไม่เหมือนกับบุคคลอันตรายเลยแม้แต่นิดเดียวกลับกันครับคนที่ยึดติดเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตนั้นเนี่ยมันกลับเป็นฝ่ายชาวเมืองเสียมากกว่าในตอนแรกที่ยูล่าเข้ามาทำงานในกองอัศวินฟาวนิอัสภายในเมืองนั้นร้านค้าต่างๆเนี่ยปฏิเสธที่จะขายของให้กับเธอร้านอาหารก็ทำแต่เมนูอาหารแย่ๆให้กับยูล่าเหล่าชาวเมืองเนี่ยไม่ยอมรับแล้วก็ไม่ให้ความร่วมมือกับเธอเลยในช่วงแรกนั้นงานของยูล่าเต็มไปด้วยปัญหามากมายและถ้าหากเกิดข้อพิพาทอะไรกับชาวเมืองแล้วก็ยูล่าจะตอบโต้ไปว่าเธอนั้นได้บันทึกความแค้นเหล่านี้เอาไว้แล้วสักวันหนึ่งเธอจะมาแก้แค้นหรือจะมาเอาคืนนั่นเองครับคำพูดนี้มันเหมือนกับมนต์สะกดที่เมื่อพูดออกไปแล้วเหล่าผู้คนในเมืองจะหยุดทันทีที่น่าสนใจมากก็คือยูล่าที่ผู้คนต่างในเมืองหลีกเลี่ยงที่จะพบเธอนั้นเนี่ยกลับปฏิบัติหน้าที่แล้วก็กฎของเมืองมอนสเตดมาโดยตลอดและไม่เคยทำร้ายชาวเมืองมอนสเตดเลยแม้แต่คนเดียวถึงท่าทีของเธอจะเย็นชาแต่คำพูดและการกระทำของเธอนั้นมันก็สามารถพิสูจน์ในเรื่องราวได้ในหลายๆเรื่องนั่นเองครับนานวันเข้าเหล่าชาวเมืองมอนสเตดก็ไม่อาจหาความผิดในการกระทำของเธอได้แม้แต่นิดเดียวความกลัวในจิตใจของชาวเมืองจึงค่อยๆจางหายไป ในสายตาของอัศวินที่เข้ามาประจำการใหม่ในกองอัศวินนั้นเนี่ยมองว่ายูล่าเป็นคนที่รับมือได้ลำบาก เมื่อทหารใหม่เนี่ยต้องทำภารกิจนำข้อความคำสั่งจากหัวหน้าจีน ไปแจ้งให้กับยูล่าที่แบบทำภารกิจอยู่ภายนอกนะครับยูล่าจะเหน็บแนมเหล่าอัศวินอยู่เสมอว่าต้องรบกวนให้ทายาทคนบาปแห่งเมืองมอนสแตดทำงานแบบนี้ให้อยู่เนี่ยดูเหมือนว่าความสามารถของพวกนายน่ะมันคงจะยังมีไม่พอสินะคำพูดที่แสนเฉยชานั้นเนี่ยมันส่งผลให้เหล่าทหารใหม่เนี่ยรู้สึกอยากจะเอาชนะยูล่าให้ได้ ภารกิจทั้งหมดเนี่ยมันจึงออกมาสำเร็จอย่างสมบูรณ์แบบ แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับแม้ทหารใหม่เนี่ยจะไม่ค่อยเชื่อฟังยูล่ามาก แต่พวกเขาเนี่ยก็ต้องยอมรับความสามารถที่เกินคนธรรมดาของยูล่าโดยทหารใหม่เนี่ยเขาก็ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมยูล่าเนี่ยจึงสามารถเลื่อนตำแหน่งกลายมาเป็นหัวหน้าหน่วยสอดแนมได้โดยใช้เวลาเพียงไม่กี่ปี และด้วยความสามารถและทักษะการต่อสู้ที่เป็นเอกลักษณ์เนี่ยมันจึงทำให้ยูล่าถูกขนานนามว่าอัศวิน Spindrift หลังจากที่ทำภารกิจสำเร็จแล้วเหล่าทหารใหม่ก็เกิดคำถามขึ้นมาในใจครับว่าอัศวิน Spindrift ยูล่าเนี่ยเป็นชนชั้นสูงที่พยายามเข้ามาทำเรื่องชั่วช้าในกองอัศวินจริงๆงั้นเหรอโดยตลอดทางเนี่ยอัศวินที่เข้ามาประจำการใหม่ก็คิดตลอดทางเลยนะครับว่าการกระทำของหัวหน้าหน่วยสอดแนมยูล่าเนี่ยท่าทีและสายตาของยูล่าหัวหน้าของพวกเขาเนี่ยมันดูจริงจังแล้วก็เป็นคนที่ไว้ใจได้อย่างมากทำไมกันนะสายตาที่ดูใจดีและเข้มแข็งแบบนี้เนี่ยจะเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้จริงๆอย่างนั้นเหรอหากจะถามถึงเพื่อนที่ยูล่าสามารถไว้วางใจได้มากที่สุดก็เห็นทีจะเป็นสาวน้อยผู้แสนสดใสที่มีชื่อว่าเอมเบอร์นั่นเองครับเอมเบอร์นั้นเป็นคนที่สดใสร่าเริงและก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ ดังนั้นเมื่อยูล่าอยู่ใกล้กับเอมเบอร์เนี่ยเจ้าของร้านขายของชำก็มักจะขายสินค้าให้กับยูล่าในราคาปกติ และหากวันไหนถ้าเกิดพวกเขาอารมณ์ดีเป็นพิเศษเนี่ยพวกเขาก็อาจจะพูดคุยกับยูล่าเป็น 2-3 ประโยคนั่นเองครับเอมเบอร์เนี่ยมักจะพายูล่าไปเที่ยวนอกบ้านหรือแม้แต่กระทั่งพายูล่าเนี่ยไปทำธุระต่างๆของเธอ เพื่อให้ชาวเมืองกับยูล่าเนี่ยปรับทัศนคติแล้วก็ปรับความเข้าใจต่อกันให้ได้นั่นเองนะครับตลอดทางนั้นเนี่ยเอมเบอร์ก็จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวภารกิจต่างๆ ที่ยูล่าเคยทำสำเร็จมันจึงเป็นเหตุทำให้ชาวเมืองเนี่ยได้ยินทุกอย่างเกี่ยวกับความสำเร็จแล้วก็เรื่องราวภารกิจที่ยูล่าเนี่ยเคยทำมาไว้ในตอนเวลาที่เธอเนี่ยออกไปทำภารกิจนอกเมืองมอนสแตดนั่นเองครับเช้าตรู่ของวันหยุดประจำสัปดาห์ของกองอัศวินเอมเบอร์เนี่ยเธอก็ได้นำลังไม้มาตั้งไว้ตรงใจกลางเมือง และเธอก็ขึ้นไปยืนบนนั้น พร้อมกับเริ่มประกาศและตะโกนบอกภารกิจล่าสุดของยูล่าเมื่อเร็วๆนี้นะหัวหน้าหน่วยลาดตระเวนของกองอัศวินฟาวนิอัสได้ช่วยชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งที่ท่าเรือดอนแมนหลังจากสอบสวนเพิ่มเติมด้วยความร่วมมือจากหญิงสาวคนนั้นน่ะก็เลยทำให้สามารถจับกุมเหล่า Abyss Order ทั้งหมดที่หลบซ่อนตัวอยู่บริเวณใกล้เคียงท่าเรือนั้นได้สำเร็จผู้หญิงคนนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายที่มีชื่อเสียงอย่างมากจากประเทศหลีเย่และกองอัศวินฟาวนิอัสก็ได้รับการติดต่ออย่างเป็นทางการจากสำนักงานใหญ่ของทหารมิลลิตในหลีเย่โดยพวกเขานั้นได้ขอบคุณหน่วยลาดตระเวนและที่สำคัญพวกเขาส่งคำขอบคุณโดยตรงมายังหัวหน้าหน่วยลาดตระเวนอย่างยูล่าที่คอยช่วยเหลือพวกเขาเอาไว้ในคราวนั้น ไม่ว่าจะเป็นเพราะความพยายามอย่างต่อเนื่องของเอมเบอร์ที่พยายามทำให้ทุกคนเนี่ยมองนิสัยที่แท้จริงของยูล่าหรือเพราะความสำเร็จของยูล่าในฐานะอัศวินและความสามารถของเธอ มันก็ทำให้ความกลัวที่เหล่าประชาชนมีมาอย่างยาวนานในจิตใจเนี่ยได้ผ่อนคลายและหายลงไปครับเหล่าผู้คนในเมืองมองยูล่าเปลี่ยนไปอย่างมากในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมา คนในเมืองส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้เป็นศัตรูกับเธออีกต่อไป และเธอก็ได้รับการยอมรับจากเหล่าอัศวินฟาวนิอัสด้วยผลงานที่ดีเยี่ยมและสม่ำเสมอตลอดเวลายูล่าเธอเป็นแม่ครัวที่มีฝีมืออย่างมากพายรูปพระจันทร์ที่ยูล่าทำขึ้นมานั้นเนี่ยแม้ว่าจะเป็นอาหารปกติของสามัญชนทั่วไปแต่มันก็เป็นที่ชื่นชอบของทุกๆคนที่ได้ลิ้มลองต้นเหตุในความสามารถต่างๆที่มีมากมายของยูล่านั้นเนี่ยมันก็มาจากการอบรมสั่งสอนของคนในตระกูลรอเรนพวกเขาบางคนในตระกูลนั้นน่ะหวังว่าสักวันหนึ่งคนในตระกูลรอเรนจะได้กลับขึ้นมามีบทบาทในการปกครองเมืองมอนสเตดอีกครั้งเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมลูกหลานของตระกูลรอเรนเนี่ยจะต้องเรียนหนังสือและเรียนทักษะต่างๆอย่างหนักหนาสาหัสภาระหน้าที่อันสูงส่งของตระกูลนั้นจะต้องทำให้มันออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดในทุกแง่มุมและในทุกๆเรื่องเช่นมารยาทของชนชั้นสูงพิธีกรรมต่างๆและการเรียนตลอดไปจนถึงการทำอาหารและงานบ้านอื่นๆอีกมากมายอาจารย์สอนศิลปะการทำอาหารของตระกูลรอเรนนั้นเนี่ยค่อนข้างเข้มงวดอย่างมากตอนฝึกฝนถ้าแป้งที่ใช้ทำขนมปังของยูล่าขาดไปครึ่งช้อนหรือเครื่องปรุงมีการผิดพลาดขึ้นมาเล็กๆน้อยๆหรือแม้แต่ถ้าเกิดอบขนมปังแล้วเอาออกมาจากเตาไม่ทันภายในเวลาแค่2วินาทียูล่าก็จะถูกดุด่าและถูกบ่นว่าไม่มีวินัยเนื่องจากการฝึกฝนและการถูกอบรมมาตั้งแต่เด็กๆของยูล่าแบบนี้เมื่อเธอโตขึ้นเนี่ยเธอจึงเป็นหญิงสาวที่ค่อนข้างเพียบพร้อมไปทุกๆด้านนอกเหนือจากมารยาทแบบดั้งเดิมของชนชั้นสูงแล้วมันก็มีทรัพย์สมบัติที่มีค่ามากที่สุดรองเป็นลำดับที่2ของเหล่าขุนนางพวกเขาเรียกสิ่งเหล่านั้นว่าจิตวิญญาณที่2หรือ Dance of Sacrifice ระบำแห่งการเสียสละศิลปะและพิธีกรรมนี้เนี่ยคนที่จะได้เรียนรู้ทักษะการเต้นระบำเนี่ยจะต้องเป็นลูกสาวคนโตของตระกูลเท่านั้นพิธีกรรมโบราณนี้เนี่ยเป็นพิธีที่สืบต่อเนื่องกันมาช้านานจนถึงทุกวันนี้แม้ว่าตระกูลรอเรนจะถูกปลดอำนาจจากชนชั้นสูงไปแล้วแต่ตระกูลรอเรนก็ยังคงให้เกียรติกับพิธีกรรมนี้อย่างมากอย่างไรก็ตามในปัจจุบันไม่มีการจัดเลี้ยงที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นและก็ไม่มีการจัดตั้งเวทีที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเป็นจุดเด่นในการแสดงพิธีการเต้นรำเหล่านี้อีกทั้งข้อกำหนดที่เข้มงวดเกี่ยวกับท่าทางและการเคลื่อนไหวของนักเต้นเนี่ยยังได้รับการผ่อนปลนลงไปหลายเรื่องมากๆเนื่องจากมันไม่มีเหล่าผู้คนที่รู้เรื่องและมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวในการเต้นแบบนี้จริงๆท้ายที่สุดเนี่ยตระกูลรอเรนจึงตัดสินใจอย่างไม่เต็มใจนะครับว่าจะเปลี่ยนให้พิธีกรรมที่แสนสำคัญนี้เนี่ยเป็นงานอดิเรกของตระกูลแทนในฐานะลูกสาวคนโตของตระกูลรอเรนในปัจจุบันนั้นเนี่ยยูล่าพบว่าการเต้นนี้มันเปรียบเสมือนงานอดิเรกที่ค่อนข้างผ่อนคลายอย่างมากในวัยเด็กของเธอและมันก็เป็นการพักผ่อนจิตใจจากการฝึกฝนการศึกษาต่างๆที่ยากลำบากอื่นๆของเธอนั่นเองครับดูเหมือนว่ายูล่าเนี่ยได้นำศิลปะการเต้นนี้ติดตัวเธอไปด้วยอยู่เสมอทุกครั้งที่มีการเอ่ยถึงเกี่ยวกับการเต้นรำทุกๆคนในเมืองมอนสเตดก็จะนึกถึงอัศวิน Spindrift ยูล่านั้นได้ผสานทักษะการเต้นรำเข้ากับเพลงดาบของเธอซึ่งทักษะนั้นเนี่ยเรียกว่า Blade Walk โดยทักษะดาบ Blade Walk เนี่ยจะออกท่วงท่าพร้อมกับจังหวะการเต้นและดนตรีที่สง่างามซึ่งมันเป็นเรื่องยากอย่างมากที่จะอธิบายเป็นคำพูดได้ดาบใหญ่ของเธอเนี่ยสะบัดขึ้นลงตามจังหวะและแกว่งไปมาความสุขุมที่โดดเด่นและความสง่างามของเธอนั้นมันเหมือนกับนักเต้นภายใต้แสงจันทร์ที่สง่างาม Glacier and Wave ธารน้ำแข็ง และเกลียวคลื่น ยูล่าเป็นผู้ถือครองตราประจำตระกูลรอเรนที่เรียกกันว่าตรากาเซียว ซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้สูงสุดของตระกูลรอเรนและแสดงถึงจิตวิญญาณของตระกูลในยุคแรกของมอนสเตดก่อนที่พวกตระกูลรอเรนเนี่ยจะตกต่ำลงแบบนี้ตระกูลรอเรนในยุคนั้นเนี่ยถูกกล่าวขนานนามว่าเป็นพวกที่เย็นชาไร้ซึ่งความปราณีไม่สะทกสะท้านกับเปลวไฟใดๆทั้งสิ้นประกอบกับความไม่หวั่นไหวในทุกสถานการณ์ก็คือพวกเขาเนี่ยมีความกล้าแข็งและมีจิตใจที่แข็งกล้าอย่างมากเปรียบเสมือนน้ำแข็งนั่นเองครับมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถผ่านการทดสอบได้ใน 1,000 ปีความหวังของตระกูลนั้นเนี่ยจะถูกส่งต่อจากผู้ถือครองที่ผ่านการทดสอบจากรุ่นสู่รุ่นในตอนที่ยูล่ายังเด็กนั้นเนี่ยเธอได้รับสิทธิ์เข้าทดสอบของตระกูลยูล่าสามารถผ่านการทดสอบได้อย่างง่ายดายเมื่อเธอได้รับตราประจำตระกูลแล้วเธอก็ได้จากตระกูลไปพร้อมกับตราแห่งเกียรติยศที่อยู่ในการครอบครองของเธอนั่นเองครับเธอได้ติดต่อตระกูลกลับมาบ้างเป็นครั้งคราวแต่ตั้งแต่นั้นมาดาบน้ำแข็งของเธอก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งฟาดฟันราวกับพายุหิมะอันเยือกแข็งและผลักศัตรูให้กลับไปยังถิ่นที่อยู่ของพวกมันถึงแม้ว่าการโจมตีจะดุดันแต่แววตาของเธอนั้นเนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงความแหลมคมและสดใสเหมือนกับน้ำแข็งจากการกระทำต่างๆและชื่อเสียงของเธอเนี่ยเธอจึงมีฉายาว่าอัศวิน Spindrift ยูล่าเนี่ยจะถือนกหวีดที่แกะสลักขึ้นมาจากกระดูกอย่างปราณีตเนี่ยอยู่เคียงข้างเธอตลอดเวลาทุกครั้งที่เธอเป่ามันอากาศรอบตัวของเธอเนี่ยจะเต็มไปด้วยเสียงที่สดใสของคลื่นทะเลพื้นที่ที่หน่วยลาดตระเวนของเธอดูแลอยู่นั้นเนี่ยมันติดอยู่กับทะเลครับสำหรับพวกเขาเหล่านั้นแล้วเนี่ยเสียงคลื่นในทะเลเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมในการรบกวนการตัดสินใจของศัตรูเพื่อทำให้พวกศัตรูนั้นเนี่ยไขว้เขวหรือเพื่อหลอกลวงให้ศัตรูที่มันมีความฉลาดน้อยเนี่ยให้เชื่อว่าพอได้ยินเสียงเหล่านั้นแล้วเนี่ยมันก็จะคิดว่าได้มีคลื่นลูกใหญ่กำลังถาโถมเข้ามานั่นเองครับยูล่านั้นมักจะได้รับชัยชนะเสมอครับถ้าเกิดเธอใช้กลยุทธ์นี้ถึงแม้ว่าตัวเธอเนี่ยจะมีกองกำลังน้อยกว่าศัตรูก็ตามแต่ด้วยความเฉลียวฉลาดและทักษะกลยุทธ์ในการรบเช่นนี้เธอจึงได้รับฉายาว่า Spindrift อย่างไม่ต้องสงสัยแน่นอนว่านกหวีดที่ส่งเสียงที่ทำจากกระดูกของเธอนั้นเนี่ยสามารถเลียนแบบเสียงอื่นๆได้มากมายแต่ยูล่าก็มีเหตุผลของเธอในการเลียนแบบเสียงของคลื่นทะเลดูเหมือนว่าแท้จริงแล้วเนี่ยฉายา Glacier Knight เนี่ยมันน่าจะเหมาะสมกับเธอเสียมากกว่าแต่บางทีเนี่ยยูล่าเองก็ชอบคลื่นที่ไหลไปยังน้ำแข็งที่ไม่เคลื่อนไหวคลื่นที่เดินทางไปทั่วโลกและโอบกอดเหล่าปะการังหาดทรายด้วยความเข้มแข็งที่เหมาะสมทะเลที่ปราศจากข้อผูกมัดทะเลนั้นเนี่ยมันซึ่งคล้ายคลึงกับความต้องการของยูล่าอย่างมาก vision ของอัศวิน Spindrift คำว่าแก้แค้นที่มักออกมาจากปากของยูล่าเนี่ยแท้จริงแล้วมันคืออะไรเพื่อให้ได้มาซึ่งความยุติธรรมและความพึงพอใจอย่างนั้นเหรอหรือเพื่อขับไล่ให้ศัตรูเนี่ยตกอยู่ในห้วงแห่งความทรมานกันแน่การเรียกคืนความรุ่งโรจน์ในอดีตของตระกูลรอเรนการเอาชนะความกลัวของคนทั่วไปและยืนอยู่บนจุดสูงสุดของการปกครองอีกครั้งอย่างนั้นเหรอสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้สำคัญอะไรเลยครับต่อยูล่าเธอไม่เคยสัมผัสกับสิ่งที่เรียกว่าความอัปยศเลยแม้แต่น้อยแท้จริงแล้วเนี่ยไอ้คำว่าอัปยศเนี่ยมันกลับเป็นความทุกข์ทรมานที่ไร้สาระของตระกูลรอเรนที่ไม่ยอมปล่อยวางต่างหากเมื่อยูล่าคิดได้ดังนั้นนะครับเธอจึงพยายามปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการเหล่านี้เธอนั้นพยายามดิ้นรนทุกวิถีทางเพื่อให้ได้รับการยอมรับจากผู้คนจนได้กลายเป็นอัศวินแต่แล้วยังไงล่ะเธอควรต่อสู้อย่างไรเพื่อให้ยุติปัญหาที่เกิดมาจากสายเลือดของตระกูลรอเรนกับเหล่าชาวเมืองยูล่านั้นเมื่อเธอได้เข้ามาเป็นหนึ่งในกองอัศวินเธอก็ได้มาอยู่ใต้บังคับบัญชาของ Outlander หรือปู่ของเอมเบอร์นั่นเองครับเธอได้เรียนรู้การเปิดใจกว้างและความภาคเพียรต่อโลกที่เธอนั้นเนี่ยไม่เคยได้เรียนรู้มาก่อนและนี่ก็เป็นคำพูดของ Outrider ก่อนที่เธอจะเสียใจและแก้แค้นนะเธอต้องค้นหาตัวเองให้ได้เสียก่อนวิถีชีวิตในความภาคเพียรกับความพยายามของยูล่าเนี่ยเธอจึงเลือกสิ่งเหล่านั้นว่าการแก้แค้นมันคงเป็นหนทางแห่งการแก้แค้นที่อ่อนโยนอย่างมากสำหรับยูล่าเป็นหนทางแห่งการแก้แค้นที่จะทำให้ทุกคนยอมรับในตระกูลรอเรนให้ได้เมื่อตัวอัศวิน Spindrift หรือยูล่าได้พบหนทางหรือเส้นทางที่ตัวเธอนั้นต้องการจะเดินไป vision ก็ได้ปรากฏมาต่อหน้าเธอโอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อเรื่องของน้องยูล่าตัวละครยูล่านั้นเนี่ยผมว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสงสารอย่างมากนะครับแต่อีกแง่มุมหนึ่งเนี่ยเธอก็เป็นตัวละครที่น่ายกย่องอย่างมากเช่นกันนะความพยายามของเธอที่จะทำให้ตระกูลลอเรนนั้นเนี่ยกลับไปเป็นตระกูลที่มีเกียรติและชื่อเสียงอีกครั้งเหมือนในอดีตเนี่ยผมก็หวังว่าความพยายามของเธอนั้นน่ะมันจะไม่สูญเปล่าและความพยายามของเธอมันจะเป็นจริงในสักวันหนึ่งนั่นเองนะครับหากวันใดวันหนึ่งเนี่ยยูล่าได้กลายเป็นผู้นำตระกูลลอเรนเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าตระกูลลอเรนนั้นจะกลับมาเป็นตระกูลที่มีเกียรติเหมือนในอดีตอีกครั้งนั่นเองครับสำหรับตัวละครยูล่าเนี่ยเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์หรือพูดคุยใต้ description ได้เลยนะครับและถ้าหากผมตกหล่นบกพร่องหรือขาดไปในข้อมูลตรงส่วนไหนเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเสริมให้ผมได้เลยนะครับและถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ